วันนี้น้องอิ่มบุญกับพี่ใบบุญเราจะมาเล่นอะไรกันคะวันนี้
มารีวิวบ้านคอนโดแมวค่ะ
ไหนแมวเรามีกี่ตัวคะ
หกตัวค่ะ
หกตัว แล้วสองตัวนี้ชื่ออะไรบ้าง
ชาลีกับกาฟูค่ะ
ตัวตัวนี้ชื่อกังฟูค่ะ อันนี้ชื่อชา
อะไรดูโชว์กังฟูก่อนแล้ว โชว์กังฟูก่อน ไหนคะ โอ้กังฟู แมวสีส้มนะคะ
ตัวใหญ่มากเลย อันนี้ก็คือตัวเล็กเลย
อ่า แล้วคราวนี้เรามาดูชาลี ชาลีนี่คือน้องใหม่ของบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำ ทำไมถึงชื่อชาลีคะลูก
เพราะว่าชาลีมีหนวดค่ะ
ว่ามันมี ใช่ค่ะ
อ๋อ มีหนวดเหมือนชาลีแชปปินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อัน นี้ก็คือที่ขวด
ซนไหมลูกชาลีซนไหมคะ
ชนค่ะ
ตนค่ะ
ซนมากเลย
ใช่
อันนี้อันนี้ที่ขวดเล็บแมวค่ะ
แมวสามารถนอนได้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็คือต้นกระบองเพชรค่ะ
ของเพชรค่ะ
น้องบองค่ะ น้องบอง
น้องบองเป็นยามเฝ้าด้วยนะคะ
น้องปองค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ก็เป็น
อ่าเต็นท์
ป้าของบ้าน
บ้านบ้านของชาลีนะคะ
นี่แล้วตรงนี้ก็คือ
ก็ คอนโดแมวค่ะ
ที่ ใช่ค่ะ
คอนโดแมวอันนี้ที่มันเป็นเชือกก็คือเอาไว้ขวนเล็บแมวนะคะ
อันนี้ก็คือที่เป็นตาของ
บันไดสามารถข่วนเล็บได้ด้วยเนี่ย
จารี
เนี่ยมันข่วนอยู่อะ
อ๋อ มีบันไดขึ้นเนาะลูกเนาะ
แล้วก็มี
ใช่ค่ะมีบันไดค่ะ
ตรงนี้ด้วยค่ะ
เป็นบ้านของแมว ปกติหนูเห็นแมวชอบนอนมากเลยค่ะ
ตรงตรงตรงนี้เป็นที่นอนนะคะ
ที่นอนก็คือ
ไว้เราทำอะไรก็ได้ลูกหัวเขาก็ได้ค่ะ
แมวปกปกติแมวก็ชอบนอนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงในบ้าน
แล้วแล้วตรงนี้ก็คือที่ขวดตรงนี้ค่ะ
ที่ขอเล็บแมว ทุกคนดูดูข้างล่างสิ
ขวนจนเยินหมดแล้ว
ดูข้างล่างสิทุกคน เนี่ย
<laughs> อ๋อ
ที่ขวดเล็บแมวแบบ
ขวนจนแบบว่าหลุดหมดแล้วนะคะ
แต่ไปดิชาลี ชาลี
ใช่ค่ะ
ของเล่นแมว
ชาลีเราลงไป
ก็
เรารีวิว
ข้างบนหนูไหม ข้างบนปกติแมวชอบอยู่มากเลย
อ่าให้ดูหน้ากังฟูก่อนครับ
กาฟูสุดรอ
กังฟูตั้งใจหน่อยสิครับ
กาฟูเป็นตัวตัวผู้นะคะ นี่นะคะแมวมันก็ชอบข่วนแบบนี้นะคะข่วนจนกระจุยเลย ไปดูตัวป่วนกันนะคะ ตัวป่วน ตัวป่วน นี่ตัวป่วน มีหนวดด้วย
ชาลี ยิ้มหน่อยครับ
ชาลีไม่ยิ้มเลยอ่ะ
ชาลีลิ้มชาลีลิ้มยิ้มเดี๋ยวเอาน้องปอง
มันก็ข่วนเล็บไม่หยุดเลย
แต่เอาน้องปองมาเฝ้าก่อนเอาน้องปองมาเฝ้าก่อน
เขาก็จะ
ได้
ชอบเล่นด้วยกันแบบนี้นะคะ เขาเล่นด้วยกัน นี่ ตัวป่วนของเราสุดป่วน
โอ๊ย
วิ่งก็เร็ว
ไหน
จับ
เดิน
นอนแล้วเหรอ
แทบไม่ทันเลย
ใช่อันนี้ ช่องมันเปลี่ยนนี่ค่ะหนวดของมันค่ะ
อาโชว์หน้าชัดๆสิคะ
นี่ค่ะเว้ย
หัวตลกมากเลย
โอ๊ย
โชว์หน้าชัดๆสิคะเชอรี่แชปปินค่ะ ว้าวหล่อจังเลย
ไว้ใส่หูได้นะคะ
โอเคค่ะปล่อยให้แมวเล่นกันนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
กิน
ชมไปดูคลิปหน้านะคะ
อิ่มบุญบ๊ายบายค่ะลูก
ชาลี